ความลับของความสำเร็จ จาก The Top Secret EP 3 กับดักของความอยาก ความอยากเป็นตัวปิดกั้นศักยภาพการทำงานของพลังจิตใต้สำนึก ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ และมันจะทำให้คุณวิตกกังวล วุ่นวาย ไม่เชื่อมั่น และไม่มีความสงบ ทำให้เกิดความลังเลสงสัย ความอยากจะทำให้เกิดความไม่อยากทำ ทำให้ชีวิตของคนเรามีทั้งสุขและทุกข์ เพราะเกิดการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา แม้แต่การมองคนอื่น ถ้าเราไม่มองเขาตามความเป็นจริง มันจะเกิดบวกหรือลบทันที วิธีทดสอบความอยากง่ายๆคือ ลองดูวันที่คุณขับรถไปห้างสรรพสินค้า ในวันที่แออัดที่สุด ก่อนที่คุณจะขับรถเข้าไป ให้คุณกำหนดจิต จนกลายเป็นภาพแห่งความรู้สึกว่า ต้องมีที่ว่างดีๆสำหรับรถเราแน่ๆ แต่ห้ามคิดอยากได้ที่จอดรถ มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณได้ที่จอดรถ และภาพที่ว่างสำหรับจอดรถของคุณ ปรากฏในความรู้สึกชัดเจน โดยปราศจากความรู้สึกอยาก จนเกิดความกระวนกระวาย ที่เป็นการปิดกั้นการทำงานของจิตใต้สำนึก กระบวนการนี้มันเป็นศิลปะของการคิด ที่คนสำคัญหรือคนสำเร็จทุกคนค้นพบ มันเป็นการคิดที่ดูเหมือนอยากแต่ไม่คิดอยาก คุณต้องทำตัวเป็นเหมือนสิงโตที่เฝ้าเหยื่อ เหมือนไม่สนใจ แต่ไม่ละทิ้งเป้าหมาย และมองหาช่องที่จะกระโจนเข้าใส่ทันที การทำงานของจิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกจะต้องประสานกัน และอย่าลืมว่า คนที่จะใช้พลังจิตใต้สำนึกได้นั้น จะต้องมีจิตด้านบวกเท่านั้น เพราะความคิดลบจะไม่มีทางตัดความอยากออกไปจากตัวเราได้ เหมือนคนที่เล่นหุ้นด้วยความอยากรวย จะพบแต่ความล้มเหลวตลอด เพราะพอซื้อหุ้นปุ๊บ หุ้นจะลงทันที และพอขายหุ้นก็จะขึ้น ราวกับถูกกลั่นแกล้ง ความอยากจะทำให้เขาไม่มีความอดทน ไม่ว่าจะมีเวลาซื้อหรือขาย ใครที่มีความอยากน้อยกว่า คนนั้นจะชนะ เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งของการสกัดกั้นความอยากก็คือ การขอที่จะนำไปสู่เป้าหมาย ไม่ใช่การขอที่เป้าหมาย เพราะการขอที่เป้าหมายมันจะทำให้เราเกิดกิเลสขึ้นมาทันที ความอยากจะทำให้เราทุ่มพลังจิตไปกับผลลัพธ์ มันจะสร้างความตึงเครียดวิตกกังวล ซึ่งมันจะไปรบกวนสติของคุณ คุณต้องขอสิ่งที่จะทำให้ไปสู่เป้าหมายแทน เช่น พลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญา ซึ่งการขอแบบนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับความอยาก แล้วเราจะได้ในสิ่งที่จะนำไปสู่ชัยชนะ บวก ดึงดูดบวก เมื่อหนึ่งคนคิดบวก แล้วดึงคนอื่นๆคิดบวกตาม จะทำให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ และผลสะท้อนคือการพัฒนาที่ไม่สิ้นสุด นำไปสู่ปฏิกิริยาลูกโซ่ คุณจงจำความลับ 4 ข้อนี้ไว้คือ 1. ขอโดยปราศจากความอยาก เพื่อป้องกันความวุ่นวายและวิตกกังวล หรือการวางใจนั่นเอง 2. เชื่อว่าสิ่งที่ขอจะได้ โดยไม่มีความลังเลสงสัย 3. ภาพในจินตนาการให้ความรู้สึกยินดีปรีดา และความสุข และ 4. คุณต้องเตรียมพร้อมทั้งกายและใจ เพราะทั้ง 3 ข้อแรกจะทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจ และขับเคลื่อนให้คุณลงมือทำ เพื่อไปสู่ความสำเร็จนั้น คุณลองทดสอบกับเรื่องง่ายๆ เช่น การนอนไม่หลับก็ได้ ถ้าวันไหนคุณนอนไม่หลับ ให้คุณขจัดความอยากออกไป คุณอยากหลับ คุณก็ไม่ต้องไปคิดว่าคุณอยากหลับ แล้วคุณก็เชื่อว่าอีกเดี๋ยวก็หลับ แล้วสร้างภาพของความง่วงนอน เมื่อเราหมดความกังวล ใจเราจะเบา สบาย และหลับไปในที่สุด ความลับอีกข้อหนึ่งของการใช้พลังจิตใต้สำนึกคือ อย่าพูดออกมา การพูดออกมาจะทำให้พลังจิตลดหายไป แสดงว่าคุณมีความอยากนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถห้ามความอยากได้ก็คือ การคิดภาพว่าเราย้อนอดีตมาจากอนาคต และตอนนี้เหตุการณ์ที่เราอยากให้เกิดมันเกิดขึ้นแล้ว เรารู้แล้วว่าเราชนะหรือเราทำสำเร็จ แล้วความรู้สึกอยากจะหายไป เพราะเหตุการณ์นั้นมันผ่านไปแล้ว เราเอาความรู้สึกที่ชนะ ที่สำเร็จแล้วกลับมาเป็นภาพในปัจจุบัน ซึ่งภาพมันจะชัดเจนมาก จนผลลัพธ์นั้นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ การกำหนดภาพในอนาคตให้ชัดเจน แล้วมันจะเป็นไปอย่างที่เราคิดจริงๆ ซึ่งมันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ความพยายามก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะระงับความอยากได้ เพราะเราต้องการความสำเร็จ เราจึงทุ่มเทแรงกายแรงใจทำให้ดีที่สุด และความพยายามก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาช่วย แต่คุณต้องช่วยตัวเองก่อน ก่อนที่จะทำให้คนอื่น หรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วย การฝึกระงับความอยากนั้น เราทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำงานอดิเรก เมื่อคุณรู้สึกเครียดหรืออยากเปลี่ยนความอยากเป็นความเชื่อ ให้ใส่ความรู้สึกของเป้าหมายลงไป โดยการคิดถึงแต่เรื่องบวกเท่านั้น แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จได้อย่างมหัศจรรย์ และนี่คือกุญแจดอกที่ 6 กุญแจดอกที่ 7 หลุมลึกแห่งความกลัว ความกลัวคือตัวขัดขวางความสำเร็จ และขัดขวางการทำงานของจิตที่รุนแรงมาก มันเป็นความรู้สึกที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก เพราะมันเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด รวมถึงคนเราด้วย ยิ่งระบบประสาทพัฒนา ระดับของความกลัวก็ยิ่งซับซ้อน และมันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด ความกลัวเป็นบ่อกเกิดของความกังวล และความกังวลก็ทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆในร่างกายของเรา และทำให้มนุษย์เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน และความไม่กลัวก็จะทำให้เราชนะ เพราะขณะที่เรากลัว เราจะขาดสติ มองทุกอย่างเป็นปัญหา มองทุกอย่างยุ่งเหยิง จนไม่มีทางแก้ ซึ่งความกลัวในชีวิตของเรานั้น มีแค่ 5% เท่านั้น อีก 95% นั้น ชีวิตของเราราบรื่น แต่เราไม่โฟกัส เราไปให้ความสำคัญ และขยายความกลัว จนมันครอบงำชีวิตประจำวันของเรา เพราะเราไม่เข้าใจเหตุผล และความจริงในจินตนาการ ชอบหลอกตัวเอง ความกลัวจะไปสกัดกั้นการทำงานของสมองส่วนตรรกะ การวิเคราะห์หาเหตุผล มันจะไม่มี และเราก็จะไม่ยอมรับเหตุผลด้วย วิธีเอาชนะความกลัวให้คุณมองไปที่สาเหตุ ใช้ปัญญาวิเคราะห์ หาความชัดเจน แล้วความกลัวจะลดลง ความกลัวนั้นมีผลต่อบุคลิกภาพและชีวิตของเรา จะทำให้จิตใจของเราหวั่นไหวง่าย และมักจะเชื่อโชคลาง ซึ่งหมอดูไม่ได้ดูแม่นอย่างที่เราคิด แต่ตัวเราเองต่างหากที่ทำตัวให้เข้ากับคำทำนายเอง คนที่สามารถกำจัดความกลัวออกไปได้ จะมีความรู้สึกรักตัวเอง มั่นใจในตัวเอง จิตใจหนักแน่น และมีความสุข ความกลัวเป็นรากฐานของอารมณ์ลบเกือบทุกชนิดในร่างกายของเรา ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมไปดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ยิ่งเกลียด ยิ่งเจอ ยิ่งกลัว ยิ่งเห็น ขณะที่เรากลัว ความคิดของเราจะวิ่งวุ่น ประสาทตื่นตัว หัวใจเต้นแรง ความดันสูง มันไม่ใช่ว่าร่างกายของเรามีประสิทธิภาพในการทำงาน แต่มันเป็นการใช้พลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ เหมือนรถที่เข้าเกียร์ว่าง แต่คุณไปเหยียบคันเร่งสุด ถ้าเราเข้าเกียร์ให้รถเดินหน้าต่อไป มันก็จะพุ่งไปแบบไร้ทิศทาง และเกิดอุบัติเหตุ เหมือนกับการตัดสินใจในเวลาที่เรากลัวนั่นเอง ซึ่งความล้มเหลวจะมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก หรือถ้าคุณกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต มันก็เหมือนกับการที่คุณขับรถถอยหลังไปติดลมที่เคยตกไปแล้วอีกครั้ง แล้วชีวิตคุณก็จะติดอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน ความกลัวคืออุปสรรคที่สำคัญที่สุดที่ขัดขวางความสำเร็จ ดังนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ อย่ากลัวล่วงหน้า อย่ากลัวว่าจะทำไม่ได้ จงอยู่กับปัจจุบันและทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วพรุ่งนี้มันจะดูแลตัวของมันเอง เมื่อคุณมีสติ ก็ไม่มีอะไรจะต้องกลัว ถ้าวันนี้อยากชนะ ไม่ต้องแข่งกับใคร ให้คุณแข่งกับตัวเอง มองไปข้างหน้า แล้วความกลัวจะลดลง ความไม่กลัวไม่ได้หมายความว่าเราประมาท เพราะมันจะประกอบด้วยสติ ไตร่ตรองและรอบคอบ มีเหตุมีผล ซึ่งจะทำให้คุณทำอะไรผิดพลาดน้อยลง และโอกาสเกิดความสำเร็จก็มีสูง กุญแจดอกที่ 8 หลุมพรางของความเชื่อ ความเชื่อเป็นหลักข้อ 2 ในหนังสือ The Secret คือเชื่อว่าสิ่งที่คุณขอคุณจะได้ มันคือความศรัทธาและมั่นใจในความคิดและความเข้าใจของตัวเองว่าถูกต้องโดยไม่ลังเลสงสัย ซึ่งมันจะสร้างแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนการกระทำและนำชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งความเชื่อจะต้องมีเหตุผล ไม่ใช่เชื่ออย่างงมงาย และการเชื่อโชคลางก็เป็นเรื่องที่อันตราย เพราะจิตใจของเราจะหวั่นไหวไปกับเรื่องที่เชื่ออยู่ตลอดเวลา ซึ่งความเชื่อบางอย่างก็เป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อน ที่ไม่อยากให้คนทำอะไรในเวลาที่ไม่สมควร เพราะกลัวจะเกิดอันตรายขึ้น ความเชื่อบางอย่างก็มีประโยชน์มาจนถึงปัจจุบัน แต่บางอย่างก็ใช้ไม่ได้ เพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่ คุณคงเคยได้ยินคำว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มันเป็นการป้องกันความขัดแย้งระหว่างคนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะความขัดแย้งเรื่องของความเชื่อนั้นอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทจนกลายเป็นสงครามได้ ดังนั้นเมื่อคุณจะเชื่อสิ่งใดต้องมีเหตุมีผล ใช้ปัญญาไตร่ตรอง โดยใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์ และคนเราส่วนใหญ่ก็ชอบเอาความเชื่อมาโยงเข้ากับความกลัว เช่น กลัวผีก็เชื่อว่าผีมีจริงเป็นต้น ดังนั้นวิธีสกัดความเชื่ออีกอย่างก็คือการตัดความเชื่อ และคนที่เชื่อในทางบวกก็จะทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ เพราะความเชื่อมีพลังมากกว่าความคิด ใครที่สามารถแปลงความคิดให้กลายเป็นความเชื่อได้นั้น จะส่งผลต่อความเชื่อของคนอื่น และสามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้ง่ายๆ เหมือนนักแสดงที่เชื่อว่าตัวเองเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ จนคนดูเชื่อว่าเขาคือคนคนนั้น ความเชื่อมีอานุภาพมากและเป็นดาบสองคม ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักใช้ความเชื่อไปในทางที่ผิด แต่ถ้าเชื่อถูก สิ่งอื่นก็จะตามมา และจะตามมาอย่างถูกต้อง แต่ถ้าคุณเชื่อผิด ทุกอย่างก็จะผิดเพี้ยนไปหมด ความเชื่อมีทั้งบวกและลบ เช่นเดียวกันกับความคิด เมื่อเรานำด้านบวกมาใช้ เราก็จะกำหนดอนาคตได้ เพราะพลังของความเชื่อนั้นมหาศาลมาก ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าคุณมีความเชื่อ แล้วคุณจะรู้จักคำว่าปาฏิหาริย์ เคล็ดลับของการคิด ความคิดมีพลังดึงดูด คิดอะไรดูดสิ่งนั้น และความคิดลบก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด เพราะมันช่วยให้เรารอดพ้นจากอันตราย มนุษย์จึงโยงความคิดลบเข้ากับการหลีกเลี่ยงอันตราย การมองโลกในแง่ลบจึงเป็นการป้องกันตัวเอง แต่ตามกฎของแรงดึงดูด ผลที่ได้กับการคิดลบกลับเป็นตรงกันข้าม เพราะลบจะดึงดูดลบ เหมือนเจ้านายกับลูกน้อง ถ้าเจ้านายที่บริหารไม่เก่ง จะดึงเอาส่วนลบของลูกน้องออกมา ดังนั้น คนที่มีความคิดลบอยู่แล้ว ก็อาจจะบันดาลโทสะทำร้ายเจ้านายได้ แต่ถ้าเจ้านายรู้จักดึงส่วนที่ดีของลูกน้องออกมา การทำงานก็จะได้ผล เช่น การให้กำลังใจ การชมเชย การให้ความรัก โดยการใช้ปิยวาจาเป็นต้น ถ้ารู้จักดึงส่วนบวกออกมา มันก็จะทำอะไรก็สำเร็จ ผู้นำที่แสดงความกล้าหาญเท่านั้น จึงจะสามารถดึงความกล้าหาญของลูกน้องออกมาได้ ผู้นำที่ให้ความรัก จะได้รับความรักตอบแทน ผู้นำที่แสดงความห่วงใย ผลที่ได้คือความห่วงใยเช่นกัน ผู้นำที่คิดบวก ก็จะดึงพลังบวกของลูกน้องออกมาได้ การดึงดูดของความคิดนั้นใช้ได้กับทุกเรื่องและทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปกครอง การทหาร ธุรกิจ หรือการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงการเลือกคู่ด้วย และการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ การเลือกคู่ เพราะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ดังนั้นคุณต้องดูดีๆ ว่าเราเลือกคนที่มีส่วนบวกหรือลบมามากกว่ากัน ถ้าดูไม่ออก คุณก็ควรให้คนรอบข้างช่วยดู ช่วยวิเคราะห์ ไม่ต้องรีบ เพราะเสียดายก็ยังดีกว่าการเสียใจ เราต้องใช้สติมากกว่าอารมณ์หรือความรู้สึก และเมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว เราก็ต้องมองส่วนบวกให้มากกว่าลบ จึงจะอยู่ด้วยกันได้ อย่าเอาส่วนลบของสามีหรือภรรยา หรือส่วนลบของลูกตัวเอง ไปเทียบกับส่วนบวกของคนอื่น เพราะมันเป็นอันตรายต่อครอบครัวมาก การคิดลบหรือบวกของสามีหรือภรรยา จะส่งสัญญาณจากเซลล์ของตัวเอง ไปยังเซลล์สามีหรือภรรยา การเหนี่ยวนำของเซลล์นี่เองที่ทำให้การคิดลบหรือบวกมีผลต่อพฤติกรรมของอีกฝ่าย ถ้าภรรยาขี้ระแวง คิดลบ กับสามีตลอดเวลา ไม่นานสามีก็จะเป็นอย่างที่คิดจริงๆ แต่ถ้าในบ้านมีแต่พลังบวก ก็เป็นไปได้ยากที่สามีจะทำเรื่องลบๆ ดังนั้นการคิดบวกจึงทำให้เราสงบและไม่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง การคิดบวกมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนอื่นได้ รวมถึงมีผลต่อการวางแผนธุรกิจด้วย โดยคนที่คิดลบจะแพ้คนที่คิดบวกเสมอ สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องการเหนี่ยวนำของเซลล์ คุณแค่คิดว่าการคิดบวกจะแสดงออกในทางบวก และจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม โดยเขาจะจัดสิ่งแวดล้อมให้เป็นบวกตามความคิดด้วย แต่คุณต้องไม่ลืมว่าคุณไม่ได้อยู่บนโลกคนเดียว เพราะคนอื่นก็คิดเหมือนกันกับคุณ ซึ่งถ้าพลังความคิดของเขามากกว่า เขาก็จะสามารถเหนี่ยวนำความคิดของเราได้ ถ้าคุณกำลังเผชิญกับคนคิดลบที่มีพลังมากกว่า วิธีเอาชนะคือ คุณต้องเติมพลังบวกในตัวเอง ใส่เข้าไปทุกๆวัน จนพลังลบลดลง แล้วคุณก็จะชนะ แต่ถ้าคุณเติมไม่ไหว เพราะพลังลบของเขามันเยอะมาก คุณก็แค่หลีกเลี่ยง และปลีกตัวออกมา เพราะคนที่คิดลบ แม้คุณจะเป็นคนคิดบวก เขาก็จะคิดลบกับคุณ ซึ่งคุณจะต้องยอมรับ แต่ถ้าคุณคิดว่า การเอาชนะคนคิดลบเป็นเรื่องท้าทาย และเชื่อว่าพลังบวกในตัวคุณจะเอาชนะเขาได้ นั่นคือสุดยอดของการคิดบวก แต่การอยู่ในสังคมดีๆ ที่เราไม่ต้องพยายาม มันจะทำให้เราก้าวหน้าโดยอัตโนมัติ ซึ่งการเลือกคบคนก็มีความสำคัญต่อความสำเร็จของคุณ คบคนพาลกับคบบัณฑิต คุณควรรู้ว่าอะไรจะดึงคุณให้สำเร็จได้ ความคิดบวกจะส่งพลังได้ดีกับคนที่คิดกลางๆ ไม่บวกหรือลบมากเกินไป ถ้าคุณอยากฝึกความคิดเรื่องของการดึงดูด ลองฝึกกับคนเหล่านี้จะง่ายที่สุด แต่อย่าคิดเปลี่ยนคนอื่น แต่จงเปลี่ยนตัวคุณเอง อย่าไปคิดลบกับสิ่งที่เป็นลบอยู่แล้ว เพราะคุณจะดึงดูดมันเข้ามาเร็วขึ้น สิ่งที่มีผลต่อความคิดของเราอีกอย่างคือ ประสบการณ์ วัฒนธรรม ประเพณี สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อความคิดบวกหรือลบได้ หน้าที่ของคุณคือ ระวังเรื่องที่ลบ และชื่นชมสิ่งบวก เพราะคนคิดบวกจะรู้สึกเป็นที่รัก และจะเป็นที่รักของคนใกล้ชิด แม้ถูกตำหนิ เขาก็จะน้อมรับและนำไปแก้ไข แต่ถ้าเป็นคนที่คิดลบ จะโมโหและไม่ยอมรับคำแนะนำใดๆ และพร้อมจะโยนความผิดให้คนอื่นเสมอ ดังนั้นเราต้องมองทุกอย่างตามความจริง ทุกคนมีบวกและลบในตัว เราต้องระวังสิ่งลบและชื่นชมบวกในตัวเอง อย่าคิดไปแก้จุดลบของใคร แค่ส่งพลังงานบวกของคุณออกไปก็พอ ในลบย่อมมีบวก และในบวกย่อมมีลบ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกรับและส่งส่วนไหนออกไป และคนที่คิดลบที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้นอันตรายมาก เพราะจิตใต้สำนึกของเราจะเปิดเมื่ออยู่กับคนใกล้ชิด ทำให้ความคิดลบ ถ่ายทอดสู่เราได้ง่ายมาก ดังนั้นคุณควรหลีกเลี่ยงคนคิดลบ เพราะถ้าคุณไม่มีสติ คุณจะเหมือนเขาทันที การพูดก็มีผลต่อความคิดของคนฟัง ถ้าเราพูดบวก คนฟังก็จะบวกด้วย คนเราสามารถเก็บซ่อนความคิดลบไว้ในใจได้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันจะบั่นทอนสุขภาพจิต และบางครั้งก็จะถูกระบายออกมาในรูปของความฝัน ซึ่งความคิดลบที่เกิดขึ้นกับเรานั้นมีมากมาย ดังนั้นเราต้องมีสติ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างของความคิดลบคือ ความคิดลบครั้งเดียวสามารถทำลายความคิดบวกทั้งหมดได้เลย แต่ความคิดบวกยากมากที่จะทำลายความคิดลบได้ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดแบบไหน เพราะไม่ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองทำได้หรือไม่ได้ คุณก็คิดถูกเสมอ อาชีพของคุณก็มีผลต่อความคิด เช่น ตำรวจจะเจอเรื่องลบทุกวัน ดังนั้น อาชีพนี้ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าปกติ และต้องมีสติเสมอ หรืออาชีพหมอจะมีความคิดบวก อยากให้คนไข้หายป่วย จึงทำให้คนส่วนมากรู้สึกดีกับอาชีพนี้เป็นต้น การคิดลบหรือบวก ส่งผลอย่างมากในการดำรงชีวิตของคนเรา ดังนั้นจงใช้สติควบคุมความคิดให้เป็นไปในทางที่คุณต้องการเท่านั้น และนี่คือกุญแจดอกที่ 9 ติดตามความลับของความสำเร็จ EP หน้า ตอนจบ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ